ได้ครับ
เนี่ยเรา
สวัสดีครับ
ทำให้เขาคุย
พร้อมนะ
ครับ
เขาบอกยัง
เอายังเหรอพร้อมไหมจ๊ะ ไปค่ะ
ไปไหนครับ
ไปวีโว
อ๋อไป vivo vivo วี
ไปวีโว
ห้าสิบ ครับ
มันจึ้งแค่ไหน
ผมมันจึ้งมาก มันมันจึ้งมากเพราะว่าเขา
ยังไงฮะยังไงฮะมันจึ้งยังไง
เมื่อกี้จะหยิบออกมาแล้ว แต่นี่ไม่ใช่รุ่น วี ห้าสิบ แต่ว่า vivo เขาดีทุกรุ่น
อ่า
แต่ต้องบอกว่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลว่าไงนะฮัลโหล คือเสน่ห์ของเขาเนี่ย มันคือกล้องมันคือเลนส์ของเขา มันคือเลนส์ไซส์ซึ่งเป็นเลนส์เดียวกับที่เป็นใช้กล้องใหญ่อะ
อ่า อ๋อ
แล้วเขามีไฟแบบกลมๆฮะเหมือนที่แบบสาวๆเขาชอบใช้อะใช่ไหมเวลาถ่ายภาพอะ
หนุ่มๆก็ใช้ได้
โอเค make a wish เพิ่งเจอกัน ขอให้ทุกคน นี่ เติบโต
เดี๋ยวนะ
เติบโตเอ่อเป็น คนที่เก่งขึ้น ครับครับผม ดีผม โอเค
ท่านไหนครับผมท่านนี้นะครับ
โอ้
เหมือนอาโปเลย
ขอบคุณครับผม อ๋อชุดนี้เลยที่ถ่ายไปขอบคุณ vivo นะครับผม ก็เพิ่งถ่ายวันเกิดมาเมื่อวาน ครับผมก็ดีใจมากเมื่อกี้ตกใจนะ
นี่ก็ตกใจ
เมื่อกี้ตกใจมาก
หรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคน
ตกใจด้วย เอาเอางานก่อนงานถ่ายรูปเมื่อกี้นี้
สวยเลยนะ
สวยเลย
สวยเลยดูดีงดงามมันจึ้งมันจึ้ง
จึ้งมาจึ้ง
มันจึ้ง
ไฟแฟลชอันใหญ่ด้วย
ไฟแฟลชอันใหญ่มันทำให้หน้าเรานวลเนี่ย มันเหมือนเวลาเราไปร้านตัดผมเนี่ยหรอปะที่แบบเฮ้ยอย่าเปิดไฟขาวต้องเปิดไฟเหลือง แล้วพอไฟเหลืองมันทำให้หน้าเรานวลขึ้น
เออ
ใช่ vivo วี ห้าสิบ ทำได้แบบนั้น
เออ
มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์โปยังไงบ้าง
เฮ้ยผมชอบถ่ายภาพผมชอบเก็บ moment ก็เหมือน คือเหมือนจะได้เห็นตามที่ต่างๆเนี่ยล่าสุดโปไป Dior มา แล้วตอนนั้นเขาบอกว่าโอเคเราเพิ่งเริ่มงานกับ vivo เขาก็เลยเอาให้ทดลองใช้แล้วตอนนั้นก็มีมีเป๋าใบเล็กไงก็ใส่ไปด้วยใส่ไปด้วยเสร็จปั๊บ ครั้งนั้นอ่ะคิมโจนเขาเขาโชว์ดีมากเราก็เลยแบบอยากถ่ายเก็บไว้แล้วทำคอนเทนต์